ให้เสียงภาษาไทยด้วย Hi Voltage ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Cyanide and Happiness Shot โอ้ใช่แล้วนี่เป็นวันแห่งการทำสิ่งตรงข้ามนี่นะงั้นฉันก็ต้องเอางเกงมาใส่บนนี้เอาเสื้อใส่ที่นี่และเอารองเท้าไว้บนนี้ว้าวสุขสันต์วันตรงกันข้ามอ๋อนี่หนังสือพิมพ์สุขสันต์วันตรงกันข้ามอ๋อฉันจะนอนสบายตู่แล้วนะสุขสันต์วันตรงกันข้าม เืนต้นไม้สู่ป่าวันตรงกันข้ามต้องเอาขยัดไปในตูดเพราะมันคือวันตรงข้ามเกลนกำไรเสือลุกแฉะวันตรงข้ามช่วยชีวิตคนมาทุกวันแหละวันนี้ปล่อยคนแล้วกันฝังศพคนตายมามากแล้วงันวันนี้ตรงกันข้ามฝังศพคนเป็นวันตรงข้ามเอ๊ะใครคิดวันนี้วันนี้จะไป่ามัน วันตรงกันข้ามเรื่องเผ่าบ้านเป็นางานของพวกเราเราจะเผาทิ้ยงไม่ให้เหลือแม้แต่นิดเดียวไว้ใจเราได้โปรดรอความตากระย่างสงบเออฉันฉันคิดว่าวันนี้ฉันไม่ออกจากบ้านดีกว่าแค่นี้แหละบายเอาละครับและก็จบกันไปแล้วกับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพืเป็นกำลังใจให้ผมีคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย